สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้า วันนี้เนาะค่ะทรายมีโอกาสจะพาทุกคนมาที่หมู่บ้านที่ทรายขับผ่านทุกวันเลยเวลาจะไปทำงานที่บ้านคุณลุงสายตานี้จะมองดูว่ามันมีดอกไม้เยอะนะจ้ะน่าชมเห็นคนแบบนั่งพักผ่อนเยอะก็เลยบอกว่าอุ๊ยมีโอกาสฉันจะพาทุกคนมาดูวันนี้มีโอกาสแล้วค่ะ นั่นตอนนี้อยู่โบสถ์เนาะจ้ะอันนี้คือทางสาธารณะที่ทุกคนสามารถเดินได้เนาะทางอังกฤษเขาจะมีทางให้คนเดินเยอะแล้วตรงนั้นจะเป็นที่จัดไว้เวลาคนเดินเหนื่อยๆแล้วก็ไปนั่งพักผ่อนได้นะนะจ้ะพี่น้องคะแล้วทรายจะพาทุกคนไปดูซึ่งตอนนี้ดอกไม้กำลังเยอะเนาะจ้ะเนาะ เขาจัดที่พักผ่อนไว้เยอะค่ะหมายถึงสวนสาธารณะเหมือนบ้านเราก็จะมีตามที่เมืองใหญ่ๆเนาะตามหมู่บ้านไม่ค่อยมีแต่นี่เกือบทุกหมู่บ้านเลยค่ะเขาจะมี สวนหรือมีที่นั่งให้คนพักผ่อนนะจ๊ะนี่ก็คือทางสาธารณะแต่ทรายไม่ได้ไปวันนี้นะทรายจะถ่ายให้ดู นี่จ้ะเดินไปก็จะไปเดินตามเลาะแม่น้ำไป อันนี้คือทาง ข้าม ไปเดี๋ยวทรายจะพาเข้าหมู่บ้านไปจ้ะอันนี้จะเป็นโบสถ์ของหมู่บ้านนี้ ขับรถจากบ้านทรายก็ประมาณไม่ถึงสิบนาทีจ้ะ สวยเนาะพี่น้องหมู่บ้าน ของข้าเจ้าก็จะแบบนี้แหละจ้ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆกันเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นทางเดินสาธารณะ เราเดินได้จ้ะ Public Footpath นะนะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวทรายจะพาไปนั่งพักที่สวนหย่อมดอกไม้งามๆจ้ะ ถ้าแดดดีแล้วจะสวยจ้ะพี่น้องนี่แหละเขาก็จะมีการจัด ที่นั่งแบบนี้จ้ะเป็นม้านั่งเนาะตรงนู้นเยอะค่ะในนี้ เยอะเลยที่ทางนู้นก็มี เวลาคนเดินมาเหนื่อยๆก็มานั่งพักนะจ้ะอันนี้ทรายไม่รู้นะว่าดอกอะไรพี่น้อง กำลังสวยเลย ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะดอกที่งามที่สุดเนาะค่ะ ก็จะเป็น แดฟโฟเดล หรือดารารัตน์ค่ะพี่น้องสีดอกสีเหลืองๆนะ วันที่ทรายถ่ายอยู่นี่จะเป็นวันที่ ยี่สิบสามมีนาคมเนาะค่ะ อุณหภูมิตอนเช้าประมาณสิบองศาอากาศดีดีค่ะถ้าฝนไม่ตกเนาะนั่นคือดารารัตน์นะพี่น้องค่ะ ดารารัตน์ เดี๋ยวทรายจะพาเดินไปถ่ายดูอีกโตมันจะโตกันตรงนั้น เนาะสวยค่ะบรรยากาศสวยๆ เนี่ยจ้าดอกไม้ช่วงนี้เห็นไหม เต็มเลยก็จะมีดารารัตน์นี่แหละจ้าดารารัตน์เป็นพระเอกในช่วงของเดือนมีนาคมค่ะ ก็จะสวยไปหมดจ้ะ นู่น เหลืองไป แล้วก็จะมีเก้าอี้ให้คนนั่งค่ะ นั่งพักผ่อน นั่งแบบว่าชิลๆน่ะนะจ๊ะก็คือ ดูชมบรรยากาศไปหลังจากเดินมาเหนื่อยๆประมาณนี้เขาจะมีเส้นทางเดิน เป็นไกลเลยค่ะ แถบนี้นี่ละเส้นที่ทรายขับรถไปบ้านคุณลุงก็เส้นนั้นจ้ะ ไปอีกไกลพอสมควรบ้านคุณลุงเนาะเพราะห่างจากบ้านทรายประมาณยี่สิบนาทีค่ะบ้านคุณลุงไปทางนั้นก็จะไปเมืองที่ทรายอยู่เนาะพี่น้องค่ะ นี่แหละจ้ามองจากถนนใหญ่เวลาทรายขับรถผ่านมันสวยมากๆเนาะช่วงนี้เช้าอยู่คนก็เลยยังไม่มีคนมานั่ง พักเท่าไหร่เนาะเวลาทรายเดินโอ้เวลาทรายขับรถมาจะไปทำงานนะจ๊ะ มองดูสวยมากๆเลย นี่แหละ ถนนเส้นนี้แหละไปทำงานทุกวันทุกวันจ้ะ ตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์จ้ะแล้วก็รอรถเมล์ในนี้ได้เลยจ้ะ เอาดีตัวแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> เนาะบางที่ก็จะไม่มีแบบนี้ค่ะแล้วอันนี้ดีมีที่ยืนรอรถเมล์ ป้าสายจะพาทุกคนกลับแล้วเพราะว่าสายจะ ไปเอายาให้ลูกสาวนี่จ้ะอันนั้นก็ที่ยืนรอรถเมล์ คนกำลังโบกรถเมล์อยู่นะจ๊ะ อาจจะ ไปในเมืองแล้วอันนี้จะเป็นหมู่บ้านนะพี่น้องคะ หมู่บ้าน ไม่ไกลจากตัวเมืองแต่ว่าพวกทรายนี้คืออาศัยอยู่ในในเมืองนะบ้านเราเรียกในเมือง อันนั้นก็จะเป็นอะไรนะทรายจำไม่ได้ เทนนิสหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้แหละจ้ะเนาะ เออเทนนิสค่ะสนาม เล่นเทนนิสเขา คนที่นี่ส่วนใหญ่ชอบเลี้ยงหมาเห็นไหมพาหมาไปเดินจ้ะ เนาะ <coughs> มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนแบบหมาหมาเขาว่าจ้ะ <laughs> เนาะมีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนแบบหมาหมา
หลังจากชมบรรยากาศดอกไม้งามๆแล้วเนาะพี่น้องทรายก็จะพาขับรถกลับบ้านให้ดูวิว ระหว่างทางในช่วงตอนแรกๆนี่จะเป็นวิวของหมู่บ้านเนาะค่ะแล้วก็จะเข้าไปในเมืองที่ทรายอาศัยอยู่ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เนาะจ้ะนั่นแหละให้ทุกคนชมวิวไปด้วยแล้วทรายก็จะตอบคำถามให้ทุกคนฟังจากตัวทรายเองนะคะเพราะว่ามีคนถามหลายคนเนาะเพราะว่าเขาเห็น วิดีโอเนาะค่ะก็บอกถามเลยว่า เป็นเมียฝรั่งนี่ลำบากไหมทำงานหนักไหมพี่น้องคะนั่นล่ะแล้วก็น่าเอาเบื่อไหมมาอยู่ที่ต่างแดนมีความเบื่อไหมเนาะพี่น้องแล้วก็ทำอะไรกันบ้างแต่ละวันประมาณนี้พี่น้องคะตอบคำถามอันง่ายๆก่อนเลยว่าทำอะไรในแต่ละวัน ดูวิดีโอเลยจ้ะนั่นแหละทรายถ่ายทอดวิดีโอหมายถึงว่าถ่ายทอดชีวิตของทรายให้ดูผ่านวิดีโอเนาะว่าทรายมีอะไรบ้างทำอะไรบ้างประมาณนี้เนาะพี่น้องคะนั่นแหละก็คือคำตอบก็คืออยู่ในวิดีโอถ้าใครติดตามทรายมานานชีวิตทรายก็จะแบบนั้นแหละเนาะพี่น้องคะว่าทำอะไรบ้างในแต่ละวัน นั่นแหละว่ามีความเบื่อไหม พี่น้องถ้าเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาก็จะเกิดความเบื่ออยู่แต่ไม่ไม่ใช่ได้เบื่อหน่ายนะคือหมายถึงบางครั้งมันอาจจะมีความอ่ารู้สึกเบื่อเนาะแต่ว่ามันจัดการได้ค่ะพี่น้องมันจัดการได้อยู่แล้วเหมือนกับว่าเออเรารู้สึกเบื่อแล้วก็ออกข้างนอกได้ขับรถไปชมวิวหรือว่าเดินเอาไปดูดอกไม้ในช่วงหน้าหนาวเขาก็จะมีหิมะให้เล่นมี แล้วก็ช่วงอ่า ใบไม้ร่วงก็จะมีใบไม้เปลี่ยนสีให้ดูอะไรจัดการตัวเองให้ได้อยู่แล้ว เรื่องเรื่องความเบื่อนะนะจ๊ะคือถ้าเป็นคนขี้เบื่อนะอยู่ที่ไทยก็ต้องเบื่ออยู่ที่อังกฤษก็ต้องเบื่อคือเก่านั่นแหละจ้ะเนาะจะต้องเป็นคนที่จัดการตัวเองให้ได้สำหรับทรายนะพี่น้องแล้ว ลำบากไหมเพิ่นว่าเนาะทำงานทำการกันน่ะลำบากไหมพี่น้องเพิ่นว่าหลายคนเพิ่นบอกว่าเมียฝรั่งคือว่ามาอยู่ที่ต่างแดนลำบากแท้เพิ่นว่าเนาะจ้ะ ตอบจากทรายเนาะพี่น้องค่ะสำหรับทรายไม่ได้ลำบากอะไรนะ คือคือก็คือทำงานทั่วไปค่ะ ก็เหมือนกับที่เราอยู่ตอนที่อยู่ไทยจ้ะตอนที่อยู่ไทยทรายก็ทำงานเหมือนกันมาอยู่นี่ทรายก็ทำงานยิ่งมาอยู่ที่นี่ทรายรู้สึกมีความสบายมากกว่าอยู่ที่ไทยเพราะว่าอะไรเพราะว่าการทำงานของทรายเปลี่ยนไปเนาะคือทรายเลือกในสิ่งที่ทรายชอบทำนะคะก็คือทำแค่ วันละสามชั่วโมงแล้วก็บางครั้งสัปดาห์ละสองวันแค่นั้นก็ได้เงินถือว่าเยอะสำหรับทรายพี่น้องคะในคือทรายเลือกได้นะพี่น้องเขาบอกว่าให้ทำในสิ่งที่ใช่ก่อนแล้วถึงทำในสิ่งที่ชอบถ้ามันเต็มที่แล้วของทรายสิ่งที่ใช่นี้มันเต็มไปหมดแล้วนะพี่น้องคะหมายถึงว่ามีพร้อมทุกอย่างแต่ว่าทรายเลือกในสิ่งที่ชอบได้แล้วตอนนี้ก็คือทำงานแค่ประมาณที่ทรายพูดให้ฟังนั่นแหละเนาะไม่ได้หนักหนาอะไรเนาะพี่น้องคะก็คือ แล้วแต่จุดประสงค์ของคนค่ะบางคนมาอยู่จุดประสงค์อาจจะมีความแบบว่าเพ้อฝันสูงหรือมีความตั้งใจสูงแล้วมาได้อะไรที่มันไม่ตั้งใจตามที่ตัวเองตั้งใจอาจจะผิดหวังอาจจะมีความว่า มีความทุกข์อะไรอย่างนี้เนาะพี่น้องคะหรือว่าตั้งประสงค์ว่ามาอยู่ต่างแดนฉันจะไม่ทำงานหรือฉันจะเลือกเป็นงานนู่นงานนี้ทีนี้ถ้าไม่ได้ตามตั้งใจมันก็จะมีแบบว่าเกิดความทุกข์ประมาณนี้เนาะพี่น้องคะนั่นแหละขึ้นอยู่กับความ ตั้งใจหรือ ประสงค์ว่ามาอยู่ที่นี่จะเป็นยังไงจะเอาอะไรประมาณนี้ของทรายคือประสงค์ของทราย ก็คือมาอยู่กับครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องคือตั้ง ครอบครัวมาดูแลกันแล้วก็อยู่ด้วยกันให้มันมีความสุขนั่นแหละของพวกทรายพี่น้องไม่ได้ตั้งประสงค์ว่าจะต้องมาหาเงินเนาะค่ะมันก็เลยมันก็เลยแล้วแต่ จุดประสงค์ของใครของมันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะสำหรับทรายคือไม่ลำบากนะทำงานเหมือนกันจ้ะทำงานเหมือนกันแต่เปรียบเทียบค่าแรงแล้วก็คือสำหรับทรายก็คือทำงานนิดๆหน่อยๆได้เยอะเหมือนทำงานเป็นเดือนๆที่ที่ไทยสำหรับทรายนั่นแหละถือว่าสบายอยู่นะพี่น้องค่ะในเรื่องของการทำงานนะอยู่ที่ไหนทรายก็อยู่ได้หมดค่ะขอให้มีคนที่ทรายรักหมายถึงครอบครัวที่ทรายรักแล้วก็คนที่รักทรายอยู่ด้วยอยู่ที่อังกฤษก็สบายอีกอย่างนึงอยู่ที่ไทยก็สบายอีกอย่างนึงนั่นแหละจ้ะขึ้นอยู่กับว่าอ่ามีครอบครัวเราอยู่ที่ไหนเนาะจ้ะเราอยู่ได้หมดนั่นแหละพี่น้องค่ะโอเคค่ะอันนี้อยู่ในเมืองแล้วเดี๋ยวทรายก็จะจบคลิปไว้เท่านี้แหละจ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอของทรายด้วยนะคะโอเคบ๊ายบาย